สวัสดีครับมาดูช่องยูทูบนะครับแล้วก็กลับมาในเกม TABS กันเลยนะฮะหรือว่าเกมบักตัวอ่อนในแบบชาติแรกนะครับเดี๋ยววันนี้นี่เราก็ได้มาทำการจอมเวททั้ง3นะครับหรือว่านักเวททั้ง3นะครับโอ้โหซึ่งบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับนะนักเวททั้ง3นี้ครับเริ่มจากตัวแรกนะครับก็คือนักเวทแห่งดาบโอ้โห นะครับนะโอ้โหนักเวทแห่งดาบนะครับดูดิถือดาบแล้วก็มีดาบอ้อมด้วยครับซึ่งเราไม่รู้นะครับว่ามันทำอะไรได้จริงๆนะฮะเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับส่วนมาตัวที่2นะครับนะนั่นก็คือนักเวทแร่แปรธาตุนะครับโอ้โหดิมีไม้กระทาเหมือนพ่อมดเลยนะครับนะแต่เป็นเรืองแสงสีฟ้านะครับ มาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะส่วนตัวสุดท้ายของเรานะครับโอ้โหตัวนี้ลอยได้นะครับนะตัวที่3ของเรานะฮะถือสายฟ้าเหมือนซูดเลยนะครับนะ แต่ตาแม่งเป็นตาแบบว่าโอ้โหเรืองแสงสีฟ้านะครับนะโอ้โหเหมือนจะเป็นพ่อมดพวกสายขาวนะครับนะสายแบบว่าธรรมะนะครับนะ มาดูกันนะครับว่า จอมเวททั้ง3จะทำอะไรได้นะครับแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันโอ้แล้วผมก็ลืมบอกราคานะครับนะราคาทั้ง3ตัวนี้บอกเลยว่าสูงมากนะครับไอตัวนี้นะครับนะ จอมเวทแห่งดาบนะครับนะมีราคา 18,000 กันเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็อันนี้นะครับนะ จอมเวทและแร่แปรธาตุนะครับมีราคา 12,000นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับซึ่งโอ้โหดูแล้วน่าจะแพงน่าดูแล้วก็แพงจริงๆนะครับนะนั่นก็คือราคา 9,999,999 นะครับนะ ซึ่งบอกเลยว่ามันเป็นราคาแบบนี่ Infinity นะครับนะเป็นราคาเหมือนพวก ซุปเปอร์ชาวนาอะไรอย่างนี้นะครับนะมันจะขึ้นแบบตัวเลขแบบไม่มีจำกัดนะครับซึ่งมันชื่อ อะไรวะ Lighting God นะครับโอ้โหเทพเจ้าแห่งแสงเหรออะไรอย่างนี้นะครับนะแต่มันก็คือจอมเวทแหละครับแต่ชื่อมันชื่อ Lighting God เฉยๆนะครับนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะครับ3ตัวนี้มันจะเจ๋งขนาดไหนไป เอาล่ะครับสำหรับชุดแรกต้องมาเจอกับชนเผ่าข่อยกันนะครับนะเป็นการเปิดประเดิมซึ่งเป็นพื้นฐานของช่องเราอยู่แล้วนะครับนะลึงมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับนะกับจอมเวททั้ง3ดูซิมันทำอะไรได้นะครับเอาละนะครับนะไอ้นี่นะครับโอ้โหใส่ไม้กระทานะครับดูซิมันปล่อยอะไรนะครับปล่อยตูมโอ้โหปล่อยสายฟ้านะครับนะปล่อยสายฟ้าไอ้นี่ปล่อยดาบนะครับโอ้โหกันได้ด้วยนะครับดูดิโอ้โหปล่อยสายฟ้านะครับสายฟ้าทำอะไรได้โอ้โหสายฟ้ากระจายนะครับนะเป็นสายฟ้ากระจายดูดิเฮ้ยโอ้โหนะครับมาไม่ได้โยนแค่อันเดียวแบบกากๆเหมือนพวกซูดนะครับ แต่โยนมาแบบกระจายเลยนะครับนะโยนไปแบบปุ๊บเด้งจิ้วๆนะครับดูดิเห็นไหมมันมีแค่3ตัวนะถ้าท่านที่จริงถ้ามันโยนมันจะเป็นแค่2สายฟ้านะแต่อันนี้คือมันโยนดูดิมีสายฟ้าแบบแยกกระจายเพียบเลยนะครับส่วนดาบ โอ้โหดาบปล่อยโคตรเยอะนะครับนะดูดิไอ้นี่แม่งยังปักอยู่เลยนะครับปักอยู่คาบ้านเลยดูดินะครับสงสารมันอะ <laughs> เล่นกับใครไม่เล่นต้องเจอกับพวกชาวนาแล้วแหละพวกชาวนามีเด็กแว้นความเร็วสูงกับพวกผู้ระเบิดขวดเอาละไปตุ้มตุ้มตุ้มโอ้โหโยนเข้าไปแล้วมันกันได้หมดเลยว่ะทุกคนดูดิมันใช้สายฟ้ากันนะครับนะไอโอ้โหไอแร่แปรธาตุนะครับปล่อยสายฟ้ากลับคืนไปนะครับนะเป็นสายฟ้าแบบซูดเลยนะครับนะตูมโอ้โหดูดูโอ้โหแรงกระจายนะครับโอ้โหดูดิมันเป็นแรงกระจายนะครับตูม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 โอ้โห ก็คือไอ้นี่มันปล่อยสายฟ้านะครับปล่อยสายฟ้ากระจายอ๋อไม่ใช่ไอ้ Lightning God นะครับ Lightning God นี่มันปล่อยสายฟ้าแบบเส้นเดียวนะครับแต่นี่ก็คือมันปล่อยหลายเส้นนะครับนะก็คือถ้าโดนปุ๊บมันจะกระจายเป็นเส้นๆนะดูดิดูดิเห็นไหมเส้นที่แยกออกมานะครับจะเส้นกระจายที่เยอะมากนะครับนะแล้วปล่อยออกมาเนี่ยมันจะมีความสามารถอย่างหนึ่งก็คือเป็นเวทเหมือนพ่อมดนะครับที่จะทำให้หมุนดูดิถ้าเป็นแสงสีเนี้ยก็คือจะเป็นจอมเวทที่ทำให้หมุนนะครับนะก็คือเป็นพลังหมุนดูดิดูดิดูดิโอ้โหกระจายออกมาตูมเรียบร้อยนะครับนะโอ้โห โอ้โหจอมเวททั้ง3รู้สึกว่าจะสู้ยากว่ะ โอ้โห เอาเรื่องแล้วนะครับนะตอนนี้นะครับเจอปัญหาแล้วยังไม่ตายเลยนะครับนะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับกองทัพโอดินหรือว่าเผ่าของพวกไวกิ้งนะครับซึ่งมีโอดินเป็นประมุขนะครับเป็นหัวหน้าใหญ่สุดดูซิจะเป็นยังไงเอาละนะครับแล้วก็มีทอเป็นร่างโอดินฟอร์สนะครับนะแล้วก็มีนี้นักรบบางระจันนะครับซึ่งมาอยู่อะไรกับไวกิ้งก็ไม่รู้นะครับนี่โยนไปแล้วนะครับ ตูมโอ้โหชนนะครับตูมปิวนะครับเฮ้ยตายไหมวะยังไม่ตายนะครับโอ้โหอึดด้วยนะครับนะจอมเวททั้ง3นี้เอ้ยตายแล้วนะครับนะเฮ้ยจอมขมังเวทบางว่ะจอมขมังเวทเล่นแร่ปลาธาตุนะครับตายก่อนเพื่อนแล้วนะครับนะตอนนี้เหลือนักเวทดาบนะครับนะนักเวทดาบแล้วก็โอ้โหหัวหน้ามันใหญ่สุดที่ลอยได้นะครับโอ้ยสายฟ้าผ่าสายฟ้าผ่าเปี้ยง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 โอ้โหทอนะครับที่เป็นโอ้โหมีความสามารถสายฟ้าอยู่แล้วนะครับบอกเลยว่าเฮ้อแกเพิ่มพลังให้ฉันหรือไงเฮ้ยเอาทำไมพ่อเอา พ่อทำไมโยนใส่ลูกอย่างนั้นล่ะเอาโอ้โหนะครับสายฟ้าเจอกับสายฟ้าโคตรเดือดเลยว่ะตูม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 โอ้โหนี่ก็โยนมานะครับเอาโยนมาสิเฮ้ยเอาดิเอาดิโอ้โหตายว่าขนาดเปิดพลังโอดินฟอร์ในทอเนี่ยยังตายเลยนะครับนะเจอสายฟ้ามากเกินไปนะครับจนรับพลังตัวเองไม่ไหวนะครับนะตอนนี้นะครับโอดินนะครับนะผู้ที่ให้พลังค้อนทอให้กับทออยู่แล้วนะครับมีพลังสายฟ้าอะไรอย่างนี้อยู่แล้วน่าจะกันได้นะผมว่านะเอาละโยนไปเฟี้ยวปักปักเข้าไปนะครับเป็นไรตุ๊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 โอ้โหไม่เป็นไรนะครับ Lightning God นะครับนะเลือดมันลดไหมเนี่ยไม่ลดนะครับชิบหายนะคุณไม่น่ามันมาเลยยังไม่เคยดูเลือดมันเลยนะครับเพิ่งรู้ว่ามันเป็น unit ขั้นสูงนะครับนะตัวเดียวโดดๆนะครับนะโอ้โหเอาสิเอาสิเอาสิโอ้โหใครจะสู้กับจอมเวททั้ง3ได้นะครับนะโอ้โหถ้าฆ่าเราไม่ตายอย่างเงี้ยนะครับนะผมไม่น่าเอามันจับมาเป็นแบบว่าสู้เลยนะครับแล้วสามจอมเวทนะครับน่าจะเป็น2จอมเวทกับหัวหน้ามันนะครับนะ1ตัวนะครับนะแต่เรียก3จอมเวทก็ดีไปแล้วนะครับตายแล้วนะครับนะ โอ้โห เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับกองทัพทหารนะครับซึ่งมีโล่ไวเบเนียมเพียบเลยนะครับนะเอามากันสายฟ้าโดยเฉพาะดูไม่รู้มันจะกันได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าพวกนั้นมันฟ้าผ่าได้นะครับนะแล้วก็มีหน่วย sniper นะครับโอ้โหรอยยิงนะครับดูดิ2จุด3จุดกันเลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็มีโอ้โหเอาเด minigun ด้วยนะครับนะเอาละ2ที่ดูซิมันจะสู้ไหวหรือเปล่ากับนักเวททั้ง3ตัวนะครับนะซึ่งโอ้โหมีหัวหน้ามันผมคิดว่าน่าจะสู้ได้อยู่แล้วนะครับนะประเด็นตูมโอ้โหโล่ไวเบเนียมกันไม่ได้นะครับบอกเลยว่ามันกันฟ้าผ่าไม่ได้อยู่แล้วนะฮะเอาละจัดการมันจิ้วจิ้วโอ้โหดูดิโยนไปนะครับเด้งเด้งรอยเลยนะครับนะดูดิโคตรเจ๋งนะครับตู้ทำไมเครื่องกูแดกวะเนี่ยแปลกจังเลยนะครับนะเอ้ยแค่นี้เองโอ้ยใจเย็นใจเย็นนะครับนะสงสัยมันแหลกเพราะว่าไอ้ minigun นี่แหละนะครับนะจิ้ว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 ตูมตูมโอ้โหนะครับใส่แหลกใส่แหลกใส่แหลกเลยนะครับตูมเฮ้ยโอ้โหนะครับโอ้โหจอมขมังเวทดาบนะครับรอยนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับนะไปได้ต่อไปได้ต่อนะครับโอ้โหตอนนี้นะครับนะไอหัวหน้าใหญ่สุดนะครับนะไอเทพ god ของมันกำลังไล่ฆ่าทีละตัวนะครับนะ โอ้โหเทพ god นะครับเทพ god นี่ god แห่งแสงนะครับนะแสงสายฟ้านี่โอ้โหหรือพูดได้แค่ก็คือหนึ่งในจอมขมังเวทที่เก่งที่สุดนะครับ เอาสิเอาสิเอาสิเอาสามาต้นตะเอาไปเรื่อยแล้วนะครับผมอ่ะจัดการมันเร็ว นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหเรียบร้อยนะครับมัน combo สายฟ้าได้โคตรเจ๋งเลยว่ะตอนนี้เหลือ sniper นะครับนะที่ยังยืนหยัดอยู่นะครับนะและส่วนลูกน้องโอ้โหโดนเก็บหมดนะครับนะจอมขมังเวททั้ง2ตัวนะครับตอนนี้เหลือแต่แค่จอมขมังเวท Lightning God นะครับจอมขมังเวทแสงเทพนะครับโอ้โห นะครับไอแสงเทพเนี่ย จอมขมังเวทไอนักเวทแสงเทพเนี่ยคือแบบ พลังของแสงเทพคือโคตรโหดเลยนะครับนะเลือดไม่ลดด้วย พูดง่ายๆก็คือจอมขมังเวทตัวนี้เหมือนมีพลังที่ เอาพลังมาจากเทพเจ้ามาเลยนะครับดูดพลังของเทพเจ้ามานะครับนะ เอาละครับต่อมาต้องเอาทั้ง5เผ่านะครับนี่ซึ่งมีเผ่าแรกนะครับก็คือนี่โอ้โหร่วมรบด้วยนะครับนะมังกี้ของเรานะครับนี่เป็นเผ่าของพวกญี่ปุ่นกับจีนรวมกันนะครับนะซึ่งหลายคนทวงมากเลยนะครับว่ามังกี้มันเป็นจีนไม่ใช่เหรอพี่งั้นกูเอาญี่ปุ่นกับจีนมารวมกันเลยนะครับนะ แล้วก็ นี่ครับหัวหน้าข่อยนะครับนะนี่โอ้โหกองพัฒทหารรบ นะครับนะเอาลูกน้องมาด้วยนะครับกัปตันแล้วก็นี่ครับฝั่งนักรบนะครับก็เอาอัศวินมาด้วยนี่เป็นไงแล้วก็นี่ครับนะฝั่งคาร์บอยนะครับมีเดดไอซุ่มยิงอยู่ด้านบนนะครับ2จุดนะครับแล้วก็นี่เจ้าที่บูดดี้ด้วยนะครับนะแล้วก็ ฝั่งซูนะครับเอามิโนทอร์กับบาลิสต้ามาช่วยยิงดูซิมันจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับนะเอาละกับจอมเวททั้ง3ลุย ตุ่มตุ่มตุ่มจัดการมันตูมสายฟ้าเฮ้ยโอ้โหผมหยิบมันด้วยแล้วเนี่ยนะครับนะไอ้นี่เกิดแล้วเนี่ยนะครับมี2ตัวที่หัวหน้ามันนะครับ เอาละโอ้โหโดนไปเลยนะครับนะสายฟ้าเปี้ยงไปดิสายฟ้าเปี้ยงไปนี่ฮาวาชาจัดไปสิลูกพ่อ กลัวอะไรเราตุ๊บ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 โอ้โหเอามันยากเหลือเกินนะครับมีเจ้าถอแม็กรอยฟ้ากันเลยทีเดียวโอ้จัดการมันโอ้โหพ่อมดนะฮะเอ้ยไม่ใช่นักเวททั้ง3นะครับนะ นะครับนะตอนนี้นะครับนะโอ้โหหัวหน้านะครับหัวหน้าทั้ง5เรานะครับได้มาช่วยกันนะครับพวกเราจัดการมันพวกเราอาจจะเคยเกลียดกันมาก่อนแต่ตอนนี้เราต้องจัดการไอ้จอมเวททั้ง3ให้ได้ โอ้โหสายฟ้าแป้งเพียบไปเลยว่ะอาวาชายิงกลับมาอีกแล้วนะครับโอ้โหตอนนี้เหลือแต่แค่พวกหัวหน้าซะส่วนใหญ่นะครับนะตอนนี้หัวหน้าข่อยโอ้โหหัวหน้าข่อยก็ตายนะครับมังกี้ก็เดี้ยงเหมือนกันนะครับโอ้โหมังกี้ก็ไม่รอดนะครับนะตอนนี้กัปตันก็โดนฟ้าผ่าไปนะครับเหลือแต่ซูดนะครับซูดบอกแกจะก๊อปพลังฉันไม่ได้นะ ไอเทพเจ้าโอ้ยโดนคืนเลยนะครับโอ้โหเละเละเละโอ้โหนะครับนะซูดแบกยังไม่สู้เลยครับขนาดเจอพลังที่ตัวเองโดนก๊อปไปนะครับนะเจอโอ้โห Lightning God นะครับนะโคตรโหดนะครับนะหรือว่าผู้ที่ได้รับพลังมาจากเทพเจ้าแห่งแสงสายฟ้านี่แน่นี่แน่โอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนผ่าไปดิโดนผ่าไปดินะครับนะดูดิโอ้โหนะครับถ้าสายฟ้ามันไม่ได้ปล่อยแรงเหมือนไอ พ่อมด เล่นแร่แปรธาตุนะครับถ้าพ่อมดเล่นแร่แปรธาตุมันจะปล่อยแบบกระจายแล้วก็แรงมากด้วยแต่อันนี้ก็คือมันปล่อยแค่สายฟ้าแต่มันเป็นสายฟ้าแบบ รัวแล้วก็มีสายฟ้าผ่าด้วยดูดิแล้วก็อึดนะครับประเด็นน่ะมันอึดนะครับดูดิเลือดไม่ลดเลยนะครับนะดูดิเลือดอายนะครับพวกเรายิงมันเร็ว <laughs> สเมนท่ากูปิวเลย เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับเผ่าผีตะวันตกนะครับซึ่งบอกเลยว่าโอ้โหเตรียมพลมากำลังศึกนะครับเพราะว่ามันได้เจอกับจอมเวททั้ง3ที่พวกมันเคยรู้จักและมันเคยแพ้ไปเลยนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามันดูกันจะเป็นยังไงโอ้เราเคยเจอกันแล้วโอ้ยแวมไพร์พวกนี้เลยเหรอสบายมากนะครับนี่โดนฟ้าผ่าไปหายไปกับสายลมนะครับโอ้โหตอนนี้นะครับนะเล่นแร่แปรธาตุตายอีกแล้วนะครับจอมเวทเล่นแร่แปรธาตุนะครับนะตอนนี้เหลือแต่ จอมเวทดาบนะครับนะเซียนดาบนะครับแล้วก็โอ้โหเซียนดาบก็ตายแล้ววะแล้วก็เหลือแต่ผู้ที่ได้รับพลังเทพเจ้า พลังของเทพเจ้าแห่งแสงนะครับนั่นก็คือจอมเวทตัวที่3ของเรานะครับหรือว่าตัวเวทที่แกร่งที่สุดนะครับนะ ในตอนนี้นะครับนี่เอาสิเอาสิเอาสิเข้ามานี่โอ้โหมันฆ่าแหลกเลยว่ะ โดนหน่อยเป็นไงนะครับนะโอกาสที่จะฆ่ามันได้ผมคิดว่าคงปล่อยให้มันตกแมปนี่แหละนะครับนะ นี่โอ้โหนะได้โอ้โหโดนเป็นไงหน่อยเป็นไงนะครับเลือดไม่ลดเลยนะครับนะไม่มีแบบ ขยับเข้าใกล้ความเป็นจริงเลยนะครับนะเลือดไม่ลดเลยนะครับท่านผู้ชมดูดิโอ้โหนะครับจะฆ่ามันได้ก็เพราะว่ามันจะตกนี่แหละผมว่าอย่างเดียวเลยนะครับนะ ตกลงมาตกลงมาด้วยกันมา นี่เข้ามาหรอมึงเข้ามานี่มึงเข้ามากูจะช็อตมึงเข้าให้เนี่ยตายแล้วนะครับนะ นะครับถ้าแมปกว้างกว่านี้ก็คือ มันน่าจะชนะนะครับนะก็คือตอนนี้ยังไม่มีเผ่าไหนชนะมันได้เลยนะครับนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมต้องไปเล่น unit สูงๆสู้กับไอ ตัวไอพลังเทพแห่งแสงแล้วแหละนะครับนะ อ่ะเอาละครับต่อมาผมต้องเจอกับพวกรวมใจแอดแล้วนะครับนะซึ่งมีหลอดเป็นหัวหน้านำทัพนี้นะครับนะ มันต้องเจอกับพวกนี้แหละใจแอนนะครับนะรวมใจแอนนะครับซึ่งหมาป่าก็ไปอยู่ในหนึ่งในนั้นยังไงก็ไม่รู้นะครับนะซึ่งบอกเลยว่ามาดูกันจะเป็นยังไง เอาละท่านรอดต้องนำพวกเราชนะมันให้ได้จอมเวททั้ง3ตัวนี่เด้จอมเวททั้ง3ตัวพวกแกต้องตายโอ้โหนะครับนะซึ่งตอนนี้ครับเราใจแอนนะครับรุมอัดมันนะครับนะดูสิดีโอ้โหพวกมึงรุมตีช้างหรือว่ารุมตีมันวะเนี่ยนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าจอมขมังเวทเอ้ยไม่ใช่จอมเวททั้ง2ตัวตายแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่ไอตัว Lightning God นะครับนะหรือว่าไอผู้ที่ได้รับพลังเทพเจ้าแห่งแสงมานะครับนะ นี่จัดการมันแกแสงเหรอแกแสงเหรอเอ้าตอนนี้เอาบักเซียนดาบยังไม่ตายนะครับจอมเวทเซียนดาบยังไม่ตายนะครับดีโดนทุ่มไปดอกหนึ่งเลยเดินทุ่มไป2ดอกตายไหมตายไหมเข็ดหลาบไหมเข็ดหลาบเข็ดจำไหมเจ็บไหมเราโอ้โหตอนนี้นะครับโอ้โหนี่ขนาดตัวอื่นๆเลยนะเนี่ยตัวอื่นยังตายนะครับตอนนี้เหลือแต่ท่านหลอดนะครับนะท่านหลอดกับนี่อันนี้นะครับนะแล้วส่วนที่เหลือนี่ไอ้นี่กำลังจะไปสู้กับเอ้า คือตายล่ะ อ๋อ กูเข้าใจแล้วนะครับนะ การมีซอมบี้แทงเลยก็ดีเหมือนกันนะครับนะมันทำให้ไอ้นี่ติดเชื้อตายนะครับนะไอ้นี่คงไม่ได้ตายเพราะ damage ของไอ้พวกนี้หรอกเพราะไอ้พวกนี้ damage คงทำอะไรไอ้เทพเจ้า God อันนี้ Lightning คงไม่ได้นะครับนะ แต่อย่างเดียวที่ทุกตัวต้องตาย ก็คือซอมบี้นะครับนะการติดเชื้อของมันนั่นเองนะครับมันตายเพราะติดเชื้อนะครับนะ มันตายสักทีนะครับนะซึ่งอย่างนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าตายจริงๆหรอกนะครับนะยังไม่ได้ตายเพราะ damage จริงๆหรอกเพราะว่าถ้าตายเพราะ damage จริงๆมันจะต้อง อันนี้นะครับนะโอ้โห มันจะต้องตายเพราะแบบตายจริงๆอะนะครับนะส่วนไอหมาป่าก็ทำอะไรไม่ได้นะครับนะไอ้นี่ก็ไม่ได้ตายเพราะ damage ตายเพราะซอมบี้ติดเชื้อนะครับเป็นทีมเรานะฮะ เอาละครับต่อมามันถึงเวลาเจอกับกองทัพเยอรมันแล้วนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าฮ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 ่าบอกแกแพ้ได้ฉันเอาปืนใหญ่มาเยอะเลยจัดการมันปืนใหญ่อาร์เซนอลเอ้ยทำไมอาร์เซนอลรันตูมยิงเข้าไปนะครับโอ้โห ทะลุล่างเฮ้ย ปืนทะลุล่างเหรอนะครับจอโอ้โหจอมเวทนะครับไอตัวนี้นะครับนะสงสัยมันใช้พลังนะครับแบบว่าให้ยิงตัวเองทะลุนะครับนะสุดยอดว่ะนะครับนะส่วนไอ้นี่นะครับไม่มีพลังแบบพวก แบบไอ้นี่นะครับนะไอ้นี่มันจอมขมังเวทพวกเล่นแร่แปรธาตุนะครับเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีพลังที่แบบว่าสามารถยิงทะลุตัวได้นะครับนะ ดูดิเอ้ยเอาแต่ลูกกระสุนเจ็บโดนเนี่ยนะหมายความว่าไงวะเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวครับโดนใส่คืนนะครับดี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 ยิงเข้าไปตุ้ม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 เป็นไงนะครับโอ้โห จอมขมังเวทก็จอมขมังเวทเถอะตายไปแล้วนะครับนะเล่นแร่แปรธาตุเหรอจะแน่สักแค่ไหนเชียวยิงเข้าไปพวกเราตูมโอ้โหยิงทะลุร่างไปเลยเฮ้ยโดนแล้วนะครับดอกหนึ่งเป็นไงเจ็บไหมโอ้โหนี่มันปืนอาร์เซนอลนะเว้ยเกรงใจกันบ้างดิโอ้โหยิงเข้าไปพวกเราตูมเป็นไงเขินเลยดิโอ้โหนะครับไอ้สายฟ้าที่นะครับตียิงเข้าไปยิงเข้าไปนะครับนะรู้สึกว่ามันจะทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับสงสัยมันโยนปืนใหญ่ไปนะครับนะมึนเลยทีเดียวนะครับนะมึนนะครับอย่างตอนนี้ยังไม่ปล่อย skill ออกมานะครับนะเหมือนคล้ายๆมันยังเดินไม่ถึงจุดนะครับแต่ถ้าผมกดคลิกเลยได้ล่ะได้ปะ ก็ได้นะครับนะก็กดคลิกปล่อยเลยได้นะครับที่จริงนะฮะ เอาเป็นว่า สงครามนี้นะครับนะ เป็นเอาว่า เดี๋ยวมันจะนานเกินไปเอาเป็นว่าเสมอกันก่อนนะครับเพราะตอนนี้เรายังไม่เห็นผลสรุปแต่ถ้าเอาเข้าจริงๆถ้าไอ้นี่มันเข้ามาใกล้ๆได้นี่ผมบอกเลยว่าปืนใหญ่มีร่วงนะฮะแต่ตอนนี้ก็มันยังไม่เห็นผลไงเพราะว่าไอ้นี่มันเข้าใกล้ก็ยังไม่ได้ส่วนไอ้รถถังก็ยิงเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่ายังเสมอกันอยู่นะครับนะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับ unit ขั้นสูงกันอีกแล้วนะครับซึ่งติดอันดับ10ตัวละครที่โหดที่สุดในเดือนตุลาอยู่แล้วนะครับนะ ดูซิจะเป็นยังไงนะครับสองคู่หูนี้ทั้งอธรรมแล้วก็ ธรรมะนะครับมาดูซิจะเป็นไงนี่ไอ้พวกนี้นะครับโอ้โหโดนซุปเปอร์ชาวนาเก็บหมดนะครับนะไอ้2ตัวที่เหลือแต่ตอนนี้นะครับเหลือตัวหัวหน้ามันนะครับนะ ดูซิจอของไว้ตัวที่3จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้โอ้โหใส่กันแหลกนะครับขึ้นอยู่กับว่าใครจมน้ำตายก่อนนะครับนะผมคิดว่ามันไม่ตายหรอกนะครับดึงเข้าไปสักขนาดนั้นนะครับโอ้โหชิวจัด ส่วนซูเปอร์ชาวนาตายนะครับนะโอ้โหมันอยู่ใต้น้ำเดินชิวด้วยเฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยอยู่ใต้น้ำได้เหรอ โอ้โหซูเปอร์ชาวนานะครับ เดี้ยง อ่ะงั้นเดี๋ยวผมขอใหม่อีกทีนึงนะครับนะดูซิมันจะทำอะไรนะครับโอ้ โหไม่ตายหรอกนะครับว่าผมคิดว่ามันอึดกว่า เฮ้ยเลือดมันไม่ลดเลยเหรอเอาโดนคืนนะครับมาบักซูเปอร์ชาวนาผมโอ้โหดูสินะครับนะตอนนี้เป็นไงบ้างนะครับเลือดมันผมอยากเห็นเลือดมันว่ะผมอยากเห็นเลือดมันโอ้โหมึงจะพามันไปไหนเนี่ยพออยากดูเลือดมันเข้าใจไหมเนี่ยอยากดูเลือดมันอยากดูเลือดมัน เลือดมันไม่ลดเลยท่านผู้ชมเลือดมันไม่ลดเลยนะครับนะมันไม่ลดเลยเลือดมันไม่ลดเลยนะครับนะมันอึดกว่า เฮ้ยอึดกว่าทุกตัวละมั้งเนี่ยผมว่ามันต้องเลือดลดบ้างเลยนะครับดูดิโอ้โหซุปเปอร์ชาวนาบอกกูพามึงบินไม่รู้จะไปไหนแล้วเนี่ยมึงยังไม่ตายสักทีเลยดูดิดูดิโอ้โห นะครับ เอาละไม่ได้การและมันต้องเจอกับ unit ขั้นสูงของเราเลยครับก็คือนารูโตะนะครับนะบอกเลยว่ามีเดี้ยงดูซิแกจะเก่งสักแค่ไหน ตู ดูวิ่งเร็วด้วยนะครับนะซึ่งบอกเลยว่านี่ดาบคงตามไม่ทันหรอกเว้ยเฮ้ยนี่โอ้โหโดนสายฟ้าโดนสายฟ้าผ่านะครับโอ้โหนะครับนะตูมไปปิวไปนะครับนารูโตะบอกนี่ฉันจะใช้โหมดเก้าหางของฉันสู้กับเจ้าเองนี่โอ้โหโดนพัดออกมานะครับนะแต่ไม่ต้องห่วงนะครับนารูโตะอึดอยู่แล้วนะครับนะโอ้โหนี่ขนาดนารูโตะเลือดยังลดอ่ะนะครับนะแต่อันนี้ก็คือเลือดมันไม่ลดเลยอ่ะนะครับนะไอ้ก๊อตน่ะไอ้ก๊อตน่ะเดี๋ยวจะต้องให้ตัวเองตกลงมานะครับนะแล้วก็ฟุกสักหมัดหนึ่งเพื่อโดนหน้ามันโอ้โหจมดินไปแล้วนะครับนะ เฮ้ย ผมอยากทดสอบอ่ะขอทดสอบได้ไหมขอทดสอบให้มันต่อยดูได้ไหมนะครับผมอยากรู้ความอึดว่ะยังไม่เจอความอึดของมันเลยไม่เอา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 ดีกว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้มันไปเจอกับไซตามะร่าง2เลยดีกว่าจบๆไปเลย เอาละและตัวสุดท้ายของเราก็คือไซตามะร่าง2นะครับซึ่งบอกเลยว่าอาร์เกโดซูเบโบอาร์เมกาซูเดคนละเพลงกับไซตามะแล้วนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามาดูกันจะเป็นยังไงนะครับผมว่ามีตายว่ะต้องมีตายสักตัวไม่ว่ามันไม่ก็นี่เนี่ยโดนไปแล้วนะครับนะตอนนี้นะครับเลงไปที่เป็นไงตายไหมนะครับท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนผมว่าไอ้นี่มันไม่ใช่จอมเวทแล้วแหละมันคือเทพเลยแหละ เดี๋ยวก่อนเฮ้ยไซตามะร่างสองนะเว้ยโหดที่สุดในเกมตอนนี้นะเฮ้ย เดี๋ยวก่อนมันไม่ตายท่านผู้ชมมันไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ย มันไม่ตายตอนนี้เกมยังไม่จบเลยนะครับ แล้ว เอาไซตามะกูตายแทนเอา ไซตามะกูตกเลยอ่ะ ไม่สู้โอ้โห อะไรกันวะเนี่ยเดี๋ยวขอดูใหม่อีกทีนึงนะครับนะ ผมขอดูภาพช้าใหม่นะครับนะมันเกินเหตุไปแล้วว่ะชนไปนะครับตุ้มไม่ตายครับท่านผู้ชมไม่ตายดูดิดูดิไซตามะแบบโอ้โหไปโคตรเร็วแล้วฟิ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 วตูมตูมตูม combo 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 มันไม่ตายท่านผู้ชมมันไม่ตายผมคิดว่าตัวนี้แหละโหดที่สุดแล้วนะครับนะ มันไม่ได้เชิงโหดที่สุดอะแต่มันอึดที่สุดอะเอาอย่างนี้ได้ปะนะครับนะมันไม่ได้มีแบบ damage โหดๆนะครับมันไม่ได้ตีแรงนะครับสำหรับไอ้ Lightning God นะครับหรือว่าเทพเจ้าแห่งแสงเนี่ยนะครับผมว่ามันไม่ใช่นักเวทแล้วแหละไอ้ตัวนี้นะครับนะมันเป็นเทพเจ้าแห่งแสงแล้วนะครับนะ ดูดิโอ้โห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 นะครับนะโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่มีตัวอะไรโหดไปกว่านี้แล้วนะครับนะผมว่านะครับ เฮ้ยเลือดไม่ลดเลยอ่ะ เฮ้ยนี่ไซตามะร่างสองนะเว้ยตัวที่โหดที่สุดในเกมตอนนี้แล้ว ไปไหนอ่ะ เอา อยู่ไหนวะ เอาสู้กันอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหดูดิดูดิไซตามะบอกโอ้โห กูต่อย combo มึงยังไม่ตายสักทีเลยนะครับนะดูดิดูดิโอ้โหไซตามะแบบตูม ตูมตูม ตูมตูมไอสายฟ้านี่ก็ปล่อยไม่โดนสักทีนะครับแล้วไซตามะแบบก็น่าจะไม่เจ็บนะผมว่านะจากการคาดเดาแล้วไซตามะไม่เจ็บเลยนะครับไม่โดนสักดอกเลยนะครับนะ โอ้โหนับเป็นตัวโหดไหมต้องนับเป็นตัวเก่งที่สุดอะอยู่แล้วอะนะผมว่านะยังไงก็ต้องนับเป็น unit ที่ขั้นสูงที่สุดอยู่แล้วอ่ะงั้นก็เอาเป็นว่า ตอนนี้นะครับเป็น unit ที่โหดที่สุดนะครับนะเพราะฉะนั้นผมจะรวมกันหมดอยู่แล้วนะครับไอ้คำว่าโหดนี่ก็คือแบบทั้งอึดทั้งเก่งทั้งตีเร็วอะไรอย่างนี้นะครับนะก็คือไอ้นี่มันโหดที่สุดมันไม่ได้โหดที่สุดอะมันไม่ได้ตีแรงที่สุดแต่มันอึดที่สุดอะนะครับเพราะฉะนั้นผมจะให้มันเป็นที่หนึ่งในเกมตอนนี้นะครับนะ นะครับโอ้โหไซตามะนะครับเพิ่งได้เป็นที่หนึ่งนะครับแป๊บเดียวเองนะครับตอนนี้ตกรอบกลายเป็นที่2แล้วนะครับนะตอนนี้ตัวใหม่เข้ามาแทนนะครับนั่นก็คือ God Lighting นะครับนะไม่น่าเชื่อว่ะตัวนี้นะครับ มาเฉยฮะ โอ้โหนะครับสำหรับวันนี้ในการ เล่นวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะครับแล้วก็ได้ตัวละครใหม่นะครับที่ตัวโหดที่สุดในเกมน่าจะปัจจุบันของเดือนพฤศจิกายนนะครับตอนนี้นะครับนะตัวที่1ของเรานะครับนะอันดับที่1เลยนะครับนั่นก็คือ Lightning God นะฮะ โอ้โหไซตามะตกรอบเฉยนะครับดูดิโอ้โห นะครับจมดูดิมันจมน้ำมันก็ยังไม่ตายเพราะว่า unit ปกติอะไซตามะร่าง2อะจมน้ำก็คือตายเลยนะครับแต่นี่มันไม่ตายนะครับนะมันต้องตกแบบว่าตกจากที่สูงเท่านั้นตกจากฟ้านะครับตกจาก map อะมันถึงจะตายแต่ตกจากน้ำมันไม่ตายอะนะครับ โอ้โหดเกินขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อช่อง B STORY GAME นะครับซึ่งช่องนั้นจะเป็นเกี่ยวกับการทำ story ล้วนๆเลยนะครับนะแบบไม่มีการ cast เกมเข้ามายุ่งเกี่ยวนะฮะ เพราะว่าฉะนั้นถ้าใครชอบอะไรเกี่ยวกับการทำ story แบบว่าการกล้วย story การกล้วยในเกม TABS ฮอกอายในเกม TABS อะไรอย่างเงี้ย story อะไรเงี้ยก็คือไปดูที่ช่องนั้นได้เลยนะครับช่องนั้นจะทำเกี่ยวกับ story ล้วนๆลงทุกวันศุกร์นะฮะและที่สำคัญถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ